แพมเพิสโดนน้ำจะเป็นอย่างนี้เหรอ โอ้เหมือนลูกโป่งเลยอ่ะ โอ้ดูดิ
อืม
โอ้นิ่มๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูมาดูมาดู โอ้เป็นอย่างนี้เหรอ ไม่เคยเห็นโอ้โห ซับน้ำได้ขนาดนี้
<laughs> ใช่
แล้วบีบได้ไหม
บีบก็ออก
เออบีบก็ออกได้นะนี่ดูดิ อ๋อโอ้โหข้างในเป็นอะไรโอ้เจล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 นี่นี่
เจลออกมา
โอ้เจลออกมาโอ้ เจลอะไรอะวะ โอ้
ขอดูหน่อยป๊าป๊าขอดูหน่อย
เนี่ย นี่ นี่นี่
ขอดูหน่อย
เห็นไหมข้างในเป็นอย่างนี้
อะไรอ่ะ
นี่ไงแพมเพิร์สไงเจลไงเวลาเจอน้ำมันจะเป็นอย่างนี้
นี่ไง
มันจะมีเจลเหรอ
เป็นวุ้นอ่ะเป็นวุ้นนี่
เป็นวุ้น
ป๊าป๊าเอามาเนี่ย
ฮะ
เอามานี่ขอดูอีก
หืม
ขอดูอีกหน่อย
เนี่ยแตกแล้วไงนี่ไงข้างในเป็นวุ้นเนี่ย
อืม
เฮ้ยไม่จับไม่จับ
เป็นอะไร
เฮ้ยไม่จับไม่จับไม่จับ
เป็นอะไรอ่ะ
เนี่ย
เป็นวุ้นไงโอ้โหหนักมาก
หนักมาก
ทำไมเป็น
ไว้ที่ไหนดีอะ
ปิดเลยนะ
เป็นเลย